สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี สามแปดแปดโก ดอท คอม การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลย และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกดอร์ทมุนด์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้แนะนำเจ้าบ้านครับ เพราะจากเกมแรกพวกเขาสู้ได้ดีกว่าที่คิด น่าเสียดายที่ดันมาเสียประตูในช่วงท้ายเกม ซึ่งเกมล่าสุดทางแมนซิตี้ปล่อยจอย ส่งสำรองลงค่อนทีมแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อสอง ผิดกับทางดอร์ทมุนด์ที่จัดเต็มบุกเอาชนะสตุตการ์ดมาได้ สามสอง ดูเผินๆแล้วทางเรือใบได้เปรียบมาก แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แท็กติกของเป๊ปมักจะใช้งานไม่ได้ดีนักในเกม ยู ซี แอล รอบลึกๆ ยิ่งเกมนี้พวกเขาทั้งสองทีมต้องการเพียงประตูเดียวจะตัดสินเกมได้เลยทำให้รูปเกมในช่วงแรกน่าจะออกมาแบบดูเชิงกันไปก่อน และด้วยแรงกดดัน เชื่อว่าทางแมนซิตี้จะไม่บุกให้เสี่ยงซะเปล่าๆครับ ถึงแม้ว่าในเกมนี้อาจจะชนะดอร์ทมุนด์ได้ก็คงเบียดชนะซะมากกว่า ส่วนราคาที่เปิดมานั้นทีมเยือนต่ออยู่ครึ่งควบลูก มองแล้วเกมนี้มีโอกาสจบเสมออยู่เหมือนกันครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำดอร์ทมุนด์ครับ สนับสนุนโดย สามแปดแปดโก ดอท คอม เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่สองลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริด เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้าน เพราะทางทีมเยือนเพิ่งเจอศึกหนักมาติดๆกัน จนตัวหลักนั้นหายไปเยอะ โดยเฉพาะในแนวหลัง ล่าสุดบาสเกสก็เจ็บเพิ่มไปอีกคน ส่วนทางเจ้าบ้านนั้นมีการ rotation นักเตะบางรายในเกมล่าสุด แถมเกมนี้จะได้เล่นในบ้าน แม้ว่าจะเพิ่งชนะเกมแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก็ตาม แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบให้พวกเขาต้องยิงสองประตูขึ้นไป ดูทรงแล้วคงลั่นกองรบตั้งแต่วินาทีแรกแน่ๆครับ และทางมาดริดน่าจะเน้นเกมรับ อาศัยจังหวะฉาบฉวยโต้กลับเพียงอย่างเดียว เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะเบียดชนะได้สักลูก ส่วนความหวังชนะ สองศูนย์ แล้วเข้ารอบ เรียนตามตรงว่าอาจจะต้องลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายครับ มาว่ากันในเรื่องของราคานั้นเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งลูก มองว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะชนะได้สักลูกหนึ่งครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำลิเวอร์พูลจบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ